สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องของ joe channel อ้ายโจแฟนเพจแล้วก็ joe channel TikTok นะครับครับเมื่อนี้ครับผมจะพาทุกคนมาชิมร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้เลยครับซึ่งผมมาตามรีวิวที่เพื่อนเขาเคยมากินแล้ว ผมก็ได้ชิมด้วย รสชาติเด็ดมากอร่อยมากครับผมเราก็ร้านเป็นบรรยากาศดีมากเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไปนี่ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะละนะครับ นะทุกคนอยู่ที่อำเภอปะคำนะครับ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นร้านค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ลูกค้ายังไม่ค่อยเห็นมีเท่าไหร่นะ ไอ้โจ๊กก็บอกไทยอีกแล้ววะ เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวจะพามาดูแล้วก็ชิมครับผมนะราคาก็ไม่แพงนะครับ ถ้าตามป้ายนี่เพิ่งก็จะขึ้นว่าธรรมดา40นะครับผมแล้วก็พิเศษ50 บาทครับไปจังไหนกันเดียวครับรอติดตามรับชมความแซ่บกันเลยทีเดียวครับโอ้บรรยากาศดีครับทุกคนทุ่งนาก็มี รถอีแตนครับ นี่รถขนมันไปขายครับทุกคนเอ้ย
เพิ่งเปิดแก๊สเมื่อกี้ร้อนนะครับ
โอเคเมนู
เลยช้าหน่อย
ไม่เป็นไรครับ มาแล้วครับทุกคนเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ ร้อนๆครับนี่หน้าตาน่ากินไหม โอเคเดี๋ยวเขามาปรุงกันเลยครับนะเดี๋ยวขออยากชิมน้ำดูก่อนทุกคนชิมน้ำ เข้มข้นดีครับ เป็นรสชาติแบบนัวๆเข้มข้นเลย มา ปรุงกันเลยครับทุกคนน้ำส้มครับผม1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะครับทุกคน ช้อนนิดๆอันนี้เขามีถั่วป่นด้วยนะครับถั่วป่นก็อีก1 ช้อนครับผม เพิ่มความมันนี่เด็ดๆเลยครับอีกตัวหนึ่งครับพริกเผานะครับมีพริกเผาผม ขออนุญาตจัดพริกเผาโอ๊ะๆเลยนะทุกคนแบบ เพราะว่าทางร้านเขาเหมือนจะเขาทำอันนั้นเผื่อไหมแบบว่ารสชาติแบบเผื่อนิดนึงอ่ะเผื่อแบบเผื่อคนกินเค็มหรือไม่เค็มเนี่ยโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวมาแซ่บกันเลยครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนี่ ต้องมากินอร่อยอร่อยเลยนะครับทุกคน มาลองชิม ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับที่อำเภอปะคำนะครับอยู่ข้างโรงแรมอารมณ์ดีนะครับ เส้นเพิ่นแบบลวกมาแบบนิ่มๆเลยทุกคนเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ แล้วค่อยมาข้นแบบให้มันละลายเข้ากัน จากที่เบิ้งนะเนื้อไก่แบบเปื่อยมากเลยอะ เนื้อไก่จะได้ตีนนะครับผมตีนไก่ สามตีนแล้วก็จะมีน่องด้วยครับ น่าจะเป็นปีกล่างไก่นะครับ ปีกล่าง3 อัน โอ้ความน่ากินสุดยอดเลยสีสัน พริกเผาเขาจัดเต็มๆไปนะครับก็เลย สีก็เลยน่ากินจังหน่อย คุณนะ มาลุยเลยคนขอชิมก่อนหลังจากที่ปรุงเสร็จ เข้มข้นมาก ลงโต อร่อยอร่อยมากครับมาแซ่บๆครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางปากคำก็ลองมาแวะซิมเลยครับผม อันนี้ผมก็มาชิมมารีวิวดู ต้องดูนิ้วอ่ะ กินไก่ดู โอ้หลุดออกมาเลย อิ่มนึงพอดีครับ50 บาท แบบพิเศษ อ๋อขอบคุณครับ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำอะไรนะฮะ
สตรอเบอรี่ปั่น
น้ำสตรอเบอรี่ปั่นครับนี่ครับทางร้านมีน้ำสตรอเบอรี่ปั่นด้วยนะครับ บอกเลยครับซีมมึงเลย เป็นปั่นนมสดทุกคน เข้มข้น เด็ด ลุยต่อ หอมสตรอเบอรี่ครับอร่อยครับเป็นแบบว่าบะแหลมเปรี้ยวเป็นแบบออกมันๆหวานๆนิดนึงเลยหอมสตรอเบอรี่เลย เผ็ด ขึ้นสมอง ไม่ผิดหวังครับทุกคนลองมาชิมเบิ่ง อร่อยจริงๆ ไม่อยาก ประกันความแซ่บ ตามด้วยน้ำสตรอเบอรี่ปั่นเข้มข้นครับ อร่อยแซ่บโดนใจ สิบหลอกกันแลนผ่านหลายคนติดกับถนนใหญ่เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ค่ะขออนุญาต ฝากไว้สำหรับครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมช่อง joe channel ไอโจแฟนเพจแล้วก็ joe channel TikTok นะครับ อร่อยมากจัดเต็มเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ